ดีพี่น้อง
ปลุงไว้ไปดีปลุงก่อน
หมักโม
สบายดีปลุงก่อนนี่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 
หมักโมเด็กโม
โอ้ย พาดอ่ะไปดีปลุงไป
หนัง โมหมักโมเด็กเด้อ
ไปดีปลุง มาโมตากเด้อ สบายดีปลุงไว้ นี่แนมแนมมึงนี่
หมักโม นั่นต้องนาง
น่ะ
เออ
นี่
ต้องนางพี่ต้องนาง
ของยาง
ตูดี
บอกแม่สาวยังบอกไหม
ตูดี
บอกไหม
ดู
บอกบ้านไหม
ดู เองดู
ดูเอง
ถูเองอยากบอกให้ถูเอง
โอ้ย นักนัก
ว่าวกะจะเป็นลำบากในการว่าว
ฮึบ
สบายดีเด้อพี่น้อง
นั่งตั้งบ่นี่ นั่งตั้งบ่
เจ้าไหนเขาสิมาป้าเพิ่นก็มานํอีกได้เสือโลด
โอ้ย อืม
คนบ่มีเวียกนะ
จุบจุบจุบ จุบจุบเป็น สบายดีปะลุงไว้จุบสบายดีปะลุง
ลุง
สบายดีปะลุงเออ
ลุง ลุง
งาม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  กำลังนั่งตั้งงามงามนั่งยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวาน
เพิ่นมาฮอดแล้วเช้านี้เหม็นขี้ม้าเพิ่นว่าถาใจนะ
เด็ก ก็อมก็
เขาห่มเขาห่มแดดแดด
อม เนี่ย
เออคอยกับไว้แล้วคอยก็ได้
เขาห่มสิเอามาดู
อืมเป็นเก้าอี้ได้นี่น่ะ ตั้งแล้วนั่งตั้งบ่ ไป ไปเด็กเพื่อหอดเนี่ยบ่หอดเนี่ยมันบ่หอดเนี่ย เบิ่งเบิ่ง
เอาไปเอาไปมันสิถังหัวคนน่ะดีนะฮะ
ไป ไปไป
หยอกเพิ่นแห่งเต็กแหละเจ้าว่าจักโลหะสาม สามสิบ
ปาโลด
ป้าว่าแล้วเกิดมันบ่อึดดอก
ฮัลโหล
ปาโลด
ฮัลโหล
อืม
อืมปาโลด
ฮัลโหล
อืม
บ่เกินมื้อแรงดอกมันก็ไปประจำการอีกแล้ว <laughs> ถ้ามันบ่ได้ไปไสนะ บักอันนี้
เริ่มมอดแล้วได้แคนนี่ล่าเลยได้นี่
ซ้ำ คันไอโฟนบ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ยพี่เลี้ยงน่ะแม่นชูเฮา
ใครใคร
ใครไว้เนี่ยโอ้ยฮ้อนเด้
นั่น โอ้ย
นั่นนั่นแหละ
ล่างแล้ว
เมื่อเช้าเดี๋ยวพระจังว่าไปเอาน้ำใส่ท่อรถ
มันล่างรถ
เป่งไว้เพิ่นเป่งน้ำใส่ท่อรถ
ล่างแล้ว น้ำล่างรถบ่
รถงาม
เดี๋ยวนี้
โต
ใช่นี้
โต
อืม ไม่
เด้
เออผมไม่คือรถถอดเกือบอยู่บ่ในขั้นนี้
รถเกิดเพิ่งหำมันเอามาทิ่มแหวน
รถงามบ่
เด้เด้
มาห้ำมาห้ำจะหายใจบ่
บ่
บ่ บ่พี่น้องบ่
หายใจขี้เนี่ยติ
ไอ้ขี้โย
เอ๊ะ
เออไอ้ขี้โยมาขี้ก็
จะได้หัวเพิ่นได้สิตำน่ะจะเบิ่งเด้อ
มาขี้ก็ ขึ้นไปยังน่ะมันมีกระแจ
แม่
เออ
แม่
งามเด้อเฮ้ย
งาม
แม่ นี่แม่
งาม
นี่
อยากได้นะเปลี่ยนอยากเปลี่ยน ใจใส่
เด้
ไว้นั่งไว้นั่งห้องใจเด้อมันเลยใจอยากได้ใจเอาเด้อ
เออ
ขอมาโลดอือเฮ็ดมาโลดอือ
อืมอืม
กัดกินนุ่มมันนะนุ่มหน่อยๆมันนะ ป้าป้าขึ้นมาลวกเอาข้าวเปียกมากินป้า
เลย
เดี๋ยวพี่น้อง เอาละเถ่ามาเลยเถ่ามาเลยพวกนี้เถ่า
เนี่ย
เช็ดเช็ดบ่า
บุ๋มเจ็ดบุ๋มเจ็ด
เออมึงเจ็ดมึงเจ็ดพอเท้า
เก้า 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 บุ๋มเจ็ด
มึงเจ็ด
บุ๋มเจ็ด
อ้าวมันด่าอีพ่อพอเท้าพอเท้าด่าอีพ่อด่ามันว่าม้าเต้มันว่าม้าเถามันว่า <laughs> มันช้อนควม
นักชุบมาชุบคนเบิ่งเด้อ
จุก
เออ
จุก
อืม
โอ้ไปมาพี่มาพี่มาพี่
มาพี่มาเอาข้าวเปียกพี่
เอาเปียกส่งน้องอาเต้แล้วก็
สวัสดีพี่น้อง
มาลวก ข้าวเปียกกินพร้อมพี่น้อง
ชิมาลวกข้าวเปียกกินพี่น้องแม่น้องเต้ข้าวเปียก พี่น้องเห็นดอกซิวๆหน่อยหนึ่งได้ไหม ในคลิปน้องอาเต้ นี่พี่น้องน้ำซุป
เขาใกล้ๆพี่น้องอุ้ย
สีเลือด
มาเด้อพี่น้อง
เห็ดคล้ายก็ได้พี่น้องแม่น้องอาเต้
เอาเอาใช่คอยสิได้ตอนนี้
เห็ดแซ่บ เออขอเช็ดนะจ๊ะน้ำลัง
เส้นเขาบ่หลายปานใด
เช็ดบ่ได้บ่สามเส้นพอบ่
อืม อืม
อืม
ตามเส้นกระดมเอาซะ ต้องกินกระยา
เพิ่งว่าบ่หลายเลย
อืม หาเรื่องนี้แล้วพี่น้องมีดก็อยู่ใกล้ๆหลายๆดวงผมพี่น้องเอ้ย
คิดสิแทงฉันบอก
ไป
จะมาถั่วงอกหลายๆเนาะ
อืมก็บ่ได้ปานใดธรรมดา ถ้าไปเบิ่งน้องอาเต้เพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องตอนนี้ นั่นไปอีกหน่อยพี่น้อง
นี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วกับ ชามข้าวเปียกเฮา น่ากินบ่พี่น้องรอเบิ่งห้องเบาใจพี่น้อง น้องเต้กินก่อน สบายดีพี่น้อง
หนูตำ หนูตำ หนูตำเร่
ห่อนเด้พี่น้องเลย
อืม หนูตำเอา
หืม
หนูตำเอา อืม กองเอาบุญเอา บุญ
เป็ด
บุญ
จะคิดจางๆเนาะ
เป็ด
มื้อนี้แต่งตัวงามแน่พี่น้องกินข้าวเปียกแล้วสิเขาในเมือง เขาไปซื้อแนวกินมาไว้ให้มันยังเงิง แกะเอาเด้ออย่าสีของเราเด้อ
แล้วดอก กองดาว
ขออนุญาตนั่งบ่งามเด้อพี่น้องกินหมูตะนัดบันได
เจ็ด กองดาว
กราบ กราบขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง ในความบ่สุภาพ ในความบ่สุภาพของสาวซุยเนาะกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ใจมาเถอะมันไปน้ำเลยเนี่ย
เออ
เตะไปน้ำแล้ว
ยังบ่เอานะ
นี่พักพักกินกับกระซ้ำหนึ่ง
เออ ไปไปไปอย่าไปจกเด้อ ไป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  ใส่เส้นลายเส้นลายอยู่
เช่นกับละลายไปได้ดอก
กระบุนห่าง กระบุน เรียน
ไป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  อ่า
เอ๊ เอ๊
ตามอีกแล้ว
ไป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 เบิ่งกูไปเล่นไป
หัวตามอีกแล้ว
บ่บ่ บ่เอา เบิดแล้วเบิดแล้วไปนะ
นี่มัน
ดีแล้ว
มีดัดเด้อ มีดัด มีดัด
บ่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 ตามบ่ตามไป
มีดัด มีดัด บัด
ไปไป
เอา
ไปไปกินไป
บัดเอา
เออไป
เอามีดมาตัดให้ สั่นแล้วบ่แล้ว
มีดัด
เอา เอาไป ไปบ้านนี่ตัดแล้วแหละ ใส่ใส่ใส่ นี่
เอ
นี่
พันออกอืม
นี่ อืม อืม
สั่นแล้วบ่เศร้าหายเนี่ย
อืมเรียบร้อยไป
เฮ้ยบอกมือเช้าหายอยู่สองชั่วโมง
เอ
ชี้มึงรู้ป่ะชี้มึง ไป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 กินนะไปกินเออไปไปกินเอาไป มามา มาตาย
มาเหี่ยวไหมมาสดพี่สดน้ำใจไหม
มาเด้อมาเด้อ กินปลามันก่อน
ขออนุญาตได้ๆพี่น้อง ไปเอาแม่
เอา แม่ยังบอกเฮ้ย ยัง
นั่นน่ะแรกขตำอีหยังนะ
อยากนอนเลยอยากนอน
ปะกินจูปะลูกปะกินจูปะกินจูนอนปะ
เอาจูเอาจูเอาจูให้ไป
ปะมาไหมแพงแพง
เอาจูให้มาทำไหม
เบิ้งติวสิป้าจูมาให้หลาเด้อ
บ่บ่บ่เอาจูเอาจูเอาของ
เออไม่
เอาไปไปไปออก
ออกออกออกอะไรจะออกแล้ว มากินโลดจ้ะนะ อืมกินโลดมันเห็นโลดคะแนนมันอย่าหาย
เออมันจะบริกินหย่อนตัวนี้แล้ว มาพี่น้องสบายดีครับ ได้ชลวุ่นวุ่นวายจักหน่อย ไพ่มาเลยไพ่มาเลยไม่รู้ค่ะ
ก็ได้ยินแต่เสียง
หัวหัวตั้มแล้วก็ไห้ไปกลมเอานะ
เอาได้ได้ลูก
เออ
ฮ้อนนะนะเปิดพัดลมให้ได้บ่ ฮ้อนก็คือพักกระดังอยู่ซื่อๆบ่เปิดพัดลมพัดลม
นอนเด้เป็น
ใครบอกฮอนเดย์เตะนะ
เออนะ นอนเด้
กินหลายๆลูกเจ็บท้องได้ เจ็บท้องได้นี่ได้
แม่
แม่ให้กินอีก โอ้ยเอานะฮ้อนนะ อยากกินน้ำได้เลยสิมาหากินน้ำสิมาสับสนกันอีกเลย
เอ
บ่บ่ปาก นะอ้าโธ่
ป้าดูมันเบอร์ยังอันนี้
ตอนนี้โทรห้า
สั่งจนสิบิน อืมอืมอืม อ่ะสดดูใจ
มันเพชรปลามันเพชรมันเพชร
สิแคบเอาในพวกมาห้ามอยู่นะ
มาจดแข่งกันเนาะ
มาเสียงกันเสียงกันครับ ไปเสะ
อืม ได้ปะ อืม
แซ่บบ่ แซ่บ คำใหญ่มันก็บ่เข้าเบิดคำน้อยคือเก่าแล้ว
<laughs>
อืม
อืม
อืมอืมเห็ดไปแล้ว
แซ่บแซ่บว่าไหม
เด้อพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆ
แม่ เบิด
อืม
อืม
แซ่บบ่หมด
น้ำเบิด
น้ำเบิด
เบิดแล้วเฮ้ย เบิด สองเทื่อแล้วเติม
ต่อเนื่องยังคือเก่า
น้ำน้ำต่อ
นะ
น้ำโบ
เห็นนะ อ่า
อ่ะสด
แซ่บแซ่บ
ว่า นี่
อืม
อ่ะหนึ่งเจ้า
บ่
หนึ่ง
กินแล้วลูก
เจ้าเจ้าหนึ่งเดียว
บ่กินแล้วกินแล้วเขากินแล้ว
เออกินแล้ว
หลายกินจังใจใช่
จุง
นั่นๆๆๆๆอย่าเฮ็ดนั่นน่ะ
จุง
โอเคโอเค เอาปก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 ขาก่อน
เอาพวกค้าหน่อย
ปกขาก่อนมั้ง
พวกค้ามันนะ
ปกขาก่อนอืม
นั่นน่ะแล้วมันจะบ่เปื้อน
เด้อพี่น้อง อร่อยมากเลย รสนะ กินเผื่อพี่น้อง
หลาย แดดตายเลย
มันอุมัน
อืม
เนี่ย อืม อืม
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อขอบพระคุณทุกท่านพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
แม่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  แม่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 